แล้ววันนี้เราอยู่กับ Kingrinder K2 ครับผม ใน manual เขาบอกว่าจริงๆมันเป็นสำหรับ pour over นะหรือ drip นะ แต่หลายคนคนเริ่มต้นชอบเอาไปทำ Espresso ครับ วันนี้จะให้รู้กันไปเลยและอย่างหนึ่ง basket โหดด้วยเป็น Pesado ละเอียดกว่าตัวที่แถมมากาแฟอีกโหประมาณเท่าตัวนะ จะทำได้ดีหรือเปล่าก็คือเล่นเล่นเบอร์บดได้แค่หนึ่งคลิกหายไปกี่วิ เพิ่มไปกี่วิลองมาดูกันครับผม พอดีผมเผื่อตรงนี้ถอดยางไว้เผื่ออะไรรู้ไหมนี่ครับ ไม่ไหวก็สว่านเสียบอย่างนี้ได้เลย บล็อกดอกสว่านหาซื้อได้แล้วที่โอกะคาเฟ่
บล็อกดอกสว่าน
ตัวนี้ใช้ได้แม้แต่ 1C Presso Kplus ก็เรียกว่าตระกูล 1C Presso แล้วก็พวก Kingrinder ใช้ด้วยกันได้หมดเลยทำไมคุณถึงไม่มีล่ะทำไมเต้ถึงไม่มี
นั่นน่ะสิ
ซื้อนะ
มาซื้อพี่กินได้ไง
โอเค อ่ะเปิดอย่างนี้เลยครับ แล้วเทไปอย่างนี้เลย
อ๋อนี่พี่ทำเองเลยใช่ไหมบล็อกเป็นหัวสว่าน
ใช่ เพราะว่าก่อนที่จะถ่ายเนี่ยใส่ไปประมาณ3ดอกแล้ว จะบอกก่อนว่าเบอร์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณเบอร์10แต่วันนี้จะทดลองดูว่าบดอะลองสกัดแล้วมันสกัดได้แต่อยากจะรู้ว่าตอน1คลิกอะเวลามันจะห่างกันกี่วิสำคัญตรงนี้แหละเพราะว่ามันเป็นตัวปรับรสชาติได้เวลาเป็นตัวกำหนดรสชาติครับลองไปจัดไปครับ
จัดไป
คนที่จัดคือใครกันนายนะแซ่เอาจัดไป
ผมนี่แหละ
ตาตาแต่แต่เต้นด้วยแต่แต่แต่
อ่า
แต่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 
51
51วิครับผม
อันนี้คือผมสามารถทำงานกับร้านพี่ได้ใช่ไหม
ได้เลย
ได้เลย
แล้วเวลาเขาเช็คว่ามันหมดละเอียดหมดไหมก็เขย่าหน่อยเนี่ยยังมีอยู่
อืม
แล้วก็หมุนอย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ยให้ได้อะเนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่ามันยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม อันนี้คือโอเค
อ๋อ อย่างนี้คือโอเค
อ่า
เหมือนนิกายหนึ่งสักอย่างอะมั้งต้องเอาอย่าไปเล่นเลย <laughs> ไม่ดี เราต้องเคาะหน่อยเพราะว่ามันเกิดไฟฟ้าสถิตพอไฟฟ้าสถิตมันก็จะเกาะอยู่ตรงเฟืองเยอะนะครับ เคาะให้แรงๆเนี่ยเห็นไหมขนาดเคาะแล้วยังมีอยู่เลยนะติดอยู่เยอะอยู่แต่ มีแปรงนะฮะเขาแถมแปรงมาด้วยในนั้น แต่ถ้าแปรงมันใช้ขนอ่อนกันไปไม่ดี มีขายที่โอไก่แล้วครับผม พร้อมกล่องดินสอ zero นะ จับอย่างนี้เลยนะ 2,000 ต้นๆเนี่ย โอ้โหนี่หายไปประมาณ 0.2 ถือว่าดีมากนะครับ กับราคาเนี้ยแล้วเราก็ดีแก๊สมันก่อนลืมไปลืมคนกาแฟใหม่ครับตัวนี้เป็นโคลอมเบีย ลาวรวมกันกาแฟ blend ดีกว่าก็คือเอา2ประเทศมารวมกัน
อืม
แล้วก็เป็นคั่วกลางสีจะเป็นอย่างนี้ไม่ดำมาก
อืมเป็นลูกครึ่งไม่ดำมาก
ไม่ใช่
เป็นลูกครึ่ง
ใช่ลำจะยาวหน่อย
เฮ้ย
ลำของต้น
เกือบเล่นต่อแล้ว
โอเคโอเคควักนานๆหน่อยเพราะว่ากาแฟเพิ่งคั่วมาใหม่นะ ดม
อืม
ผลไม้นะ
มีความผลไม้
มีส้มอันเนี้ยเรียกว่ากลิ่นมีส้ม
อืม
แมนดารินครับผมขนาดนั้นเลยนะ มันออกส้มๆนะออกส้มๆโคลอมเบียเจ๋ง
ใช่ใช่ใช่พอพี่พูดนี่คือแบบโซโลเวนคือใช่เลย
ขอปึ๊บ วันนี้ผมใช้ basket Pesado นะฮะแล้วก็ puck screen ก็ใช้ของ Pesado ด้วยถ้าอย่างนี้แสดงว่ามันละเอียดไปนะฮะเราก็เปิดนี้ให้มันสูงขึ้นมาหน่อย อย่าให้มันเป็นโพรงอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นหน้าแตกอย่างนี้ เพราะเวลา tamp ไปมันก็จะเป็นโพรงอยู่ดีนะครับ การสกัดมันก็จะได้ไม่ทั่วถึง อย่างนี้เลยละเอียดมากดูเนื้อแผ่นโอ้โหอย่างกับแป้ง
ฝีมือให้ฝีมือ
เรียบร้อยเลยเครื่องเขาดีด้วยฝีมือคุณด้วยบดได้ดีบดต้องสม่ำเสมอนะรสชาติถึงจะเท่ากันตลอด
ห้ามหยุด
ห้ามเร็วหรือช้าเกินไปด้วย
ต้องเรื่อยๆสถานคนเลยเสถียร
มีผล ผมจะกดโปรไฟล์ง่ายๆเลย3 บาร์10 วิไป9 บาร์จบที่40 ml ก็คือกาแฟ20 กรัม Espresso double shot ก็คือคูณ2 ratio 1:2 เองก็น้ำที่ออกมาก็คือ40 ml สอนทำกาแฟไปด้วยในตัวเลยกัน
ได้ได้
แล้วก็ขอเวลาที่กำหนด-5สูตร minus ไฟครูก็เวลาควรจะจบที่35 วิ ถ้าต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้บวกลบได้3 วิครับถึงกินได้มากกว่านี้อย่างเช่นต่ำกว่า32 วิกินไม่ได้แล้วเปรี้ยวฝาดโบง
เปรี้ยวอืม
ถ้าเกิน38 วิไปขมไม่
ต้อง
มันต้องมีเวลา
ต้อง balance
แล้วก็หาเบอร์บดไปเรื่อยนี่คือเทคนิคครับ3 บาร์แรกครับสไตล์ Pesado นะครับบอกก่อนมันจะอั้นแบบนี้นะฮะเราจะนับเวลาจากการตกของน้ำลงตาชั่งเท่านั้นนะครับไม่ว่ามันจะแช่นานขนาดไหนเราไม่นับนะครับนับแค่ตอนตกนะครับ จบ37เฮ้ย กินอย่างละครึ่งไหม
ได้พี่
อย่างละครึ่งโอเคถ้าเราชิมช็อตครึ่งนึงเราก็ใส่น้ำแค่ครึ่งเดียวพอ ประมาณ50นะครับช็อตก็คนให้เรียบร้อยเพราะว่าเราจะได้กินมันครบๆเลยถ้าเราไม่คนเลยเราก็จะกินได้แค่ฟองข้างบนมันก็เป็น crema เป็นฟองแก๊สมันนะฮะ เชียสน้องชาย
เชียร์ครับ
โอ้ ไม่ขม
ไม่ขมเลย
<laughs> เจ๋งวะล่ะ
ลงตัวพี่ชอบเลย
แล้ว test ด้วยนั้นนี่กี่โมงแล้วลองกินดูว่ากาแฟแบบดีดหรือเปล่า
เกือบอันนี้6:50
ถ้ากินแล้วตาสว่างไม่นอน
แปลว่าแพ้
แปลว่าแพ้กาแฟ แต่ถ้ากินแล้วหลับสบายแสดงว่ายีนเราถูกกับกาแฟนี่
ผมต้องการอย่างนั้นไง ผมต้องการแบบนั้นไงผมต้องการที่จะตื่นพี่เออ
อ๋อ
พอหาเบอร์บดได้แล้วมันนุ่มนะ
อ้าวพี่กินแล้วเหรอ
กินแล้ว
อ้าวกินไม่กินแล้วเหรอกินตอนไหนเอาลองกินให้พี่กินจริงเหรออ๋อกินแล้ววะ
ใช่มันเมื่อกี้แอบกินก่อน
ได้ไหม
ได้ได้
จบ37 วิ
อ่า
ก็ถือว่าเปรี้ยวน้อย
เปรี้ยวน้อย
ถ้าอยากจะให้มันเปรี้ยวหน่อยก็เอากลางๆสุดอะผมมา35 วิ
อ่าฮะ
กำหนดด้วยเบอร์บทที่ตกลงตาชั่งเท่านั้นนะอเมริกาโน่ แล้วก็อะไรแดกแล้วสิ โอ้โห37 วิของผม
อืม ดีความฝาดหายไปเลยเออ
โคลัมเบีย
อืม
ได้แล้ว
เออผ่านผ่านได้ละได้ละ
เครื่องบดก็ได้แต่รสชาติบอกตามตรงไม่ได้ดีกว่า
เออ มันอยู่แล้วเทียบกันไม่ได้
มันเทียบกันไม่ได้หรอก โหราคา 2,000 กับ 20,000 อ่ะหรือว่าราคาระดับแสนอ่ะถ้าคุณจะบอกว่าเอา
เออ เออ
K2 แบบโหยเชียร์ขาดใจแม่งอร่อยกว่า 20,000 เป็นไปไม่ได้อย่ามาโน
บอกแค่ทำได้ <laughs> บอกทำได้ทำได้
มีสติ เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวเอาให้มั่นใจเลยผมจะปรับให้หยาบลงมาอีก2คลิก มือคนอาจจะไม่นิ่งสว่านเลยแล้วกัน จัดไป ใส่เข้าอย่างนี้ก่อนเลย ไอ้ Kingrinder นี่เขาทำมาเหมือนรู้เลยว่าเราจะใช้สว่านนะนี่ ทำแยกออกมาได้ด้วยอย่าลืมใส่ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะจับเวลาพร้อมกันตรงนี้เลยอ่ะมาดูตรงนี้ผมจะหมุนแล้วนะพร้อมนะ1 2 3ไป อย่าหมุนเร็วมากนะครับเพราะว่ากาแฟ body มันจะเยอะเกินไปผงละเอียดมันจะออกมาเยอะ เสร็จแล้ว 20 วิ เมื่อกี้หมดกันเท่าไหร่50 ถึง 1 นาที หมดไหมอ่ะลองดูหมดแล้ว มันก็ทุ่นแรงไปได้เยอะแต่ สว่านแนะนำว่าต้องเป็นสว่านที่ปรับ torque ได้ก็คือปรับการบิดได้ถ้าสมมุติว่าเป็นสว่านแบบทื่อๆเลยบางครั้งมันปั่นจนแกนกลางมันเบี้ยวได้นะครับ มา เทสดูครับ เพราะว่าหยาบกว่า ก็เหมือนเดิมครับ หายไปประมาณ 0.2 0.2 ก็ถือว่าใช้ได้มาดูตอนสกัดเลยครับ กลับมาแล้ว ได้แล้ว สวยเลยนะ อันนี้สวยเลย
28
28 40.28จดไว้ก่อน2คลิกห่างกันกี่เบอร์ดูซิ 10 วิแสดงว่าคลิกละ5วิเลยเดี๋ยว
10 วิ คลิกละ5 วิ
นั้นอย่าขอกลับมาที่5วิหูเปิดกาแฟชิบหาย <laughs> ที่เราใช้ก็คือเบอร์9คลิกเดียวลองดูว่าคลิกเดียวกี่วิจบเลย3 บาร์ครับ จากเมื่อกี้เรากินกันอร่อยอร่อย acidity น้อยหวานๆอย่างเดียวก็จบที่37นะ จาก37เมื่อกี้เนี่ยลงมา1คลิกแค่นั้นเองโหแต่ช็อตสวยเลยนะอันเนี้ยผมว่าน่าจะได้นะ โอ้ย40จบ30
อืมนิดนึง
เฮ้ย
แค่คลิกเดียวแล้วเนี่ย
คอยคลิกนะไม่อยากจะรู้จริงๆอ่ะขึ้นทีละคลิกอ่ะเบอร์10กับอีก1คลิกอ่ะโหแม่งเรียกยากว่ะ
เออ
อันนี้นะ ผมจะลงไปอย่างงี้ก็คือเบอร์10คราวนี้มาเบอร์10แล้วครับนี่ใส่น้ำไปแล้วนะครับ เจ๋งว่าเล่าอ๋อ นี่หลายคนไม่รู้นะว่ามัน คือเราใส่น้ำไปมันยังไม่สกัด มันไม่เหมือน robot ครับ แต่อย่าไปว่า robot ผมเพิ่งเอามาขายครับ ผมขาย robot ด้วยหนึ่งคลิกดูซิว่าจะแค่2วิจริงไหม หรือว่าจะหนึ่งคลิก7วิ เทียบกันได้เลย เพราะว่าดอกเมื่อกี้เท่าไหร่ 30 วิ
30
อันนี้หนึ่งคลิกครับผม ที่ผมบอกว่าเครื่องบดที่ทำได้ก็คืออันนี้แหละหนึ่งคลิกต้องเล่นได้แบบซอยแบบ1วิ2วิได้อย่างเงี้ยจะถือว่าดี โอ้ย40.34
<laughs>
ได้แล้ว
โอ้ยได้โอ้กี่ดอกแล้วเนี่ย
ผลไม้มา
เป็นไงบ้าง ชัดเจน
ชัดเจนนุ่มผลไม้
อืม
ไม่ฝาดไม่ขมนุ่มผลไม้
หอม
ใช่
พวก34 35เนี่ยกำลังดีสุดแหละกินง่าย
เออ ใช่
แล้วก็มีความมี acidity แล้ว complex มี layer อ่ะ
เออ เปรี้ยวก็ไม่ได้เปรี้ยวจัดอ่ะ
ไม่
ใช่ คราวนี้เรามาดูอเมริกาโน่ครับ โหกี่เบอร์เนี่ยเราเล่นไป10 ดอก เรียกว่าไม่ได้ test มั่วๆ test ทุกอณูจริงๆตกลงหนึ่งคลิกกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย4 วิ
5 วิอ่ะประมาณเออ
5 วิ หนึ่งคลิกประมาณ5 วิจากเมื่อกี้30มาตัวนี้ก็
เออ 34 35 ประมาณนี้
4 3 4 3 5
อืม
เนี่ยอร่อยเลย
ใช่
อร่อยเลย balance กลางที่สุด
หอมมาก
ใช่ใช่
แล้วเห็นไหม
balance กัน
ช่วง 34 35 วินับจากตกมาใส่ตาชั่งนะครับจำไว้ไม่ใช่นับจากตอนกดนะมันนั้นมันก็บานปลายเป็น 40 50 วิอ่ะ อีกสักคลิกปะล่ะ อีกสักคลิกปะล่ะโอ้โห
คอมพลีทแล้ว
ใช่รสละ
ขอตั้งชื่อให้มันว่านี่เลยอย่างนี้นะ ถ้า9เนี่ยตรงๆใช่ไหมระหว่างที่มันจะไปจุด5เนี่ย ถ้าเป็นเม็ดเลยเรียกว่าจุด5ดีกว่าแต่ถ้าเป็นระหว่างจุด5เราเรียกว่า 2.5 <laughs> ตอนนี้เราใช้ 9.2.5 อยู่ ถ้าเมื่อกี้ที่เราทำไปคือ 9.5 ตอนนี้เราใช้ 9.2.5 อยู่ครับผม คิดกันเองทั้งนั้น ช็อตสุดท้ายครับผม 9.2.5 10 วิแล้วไปนะครับผมเนี่ย ก็โอเค40
39
40.439อ่ะตีว่าเท่าไหร่ดีพี่หนึ่งคลิก
โอ้โห หนึ่งคลิก5 วิ4 หรือ 5 วิประมาณเนี้ย
สรุปได้แล้วโหมันสรุปได้แล้วหนึ่งคลิกเท่ากับ 4-5 วิ
ประมาณนี้
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าห่างไปหน่อย
อืม
ก็พอทำได้จริงๆอย่างที่เคยคิด แล้วก็รสชาติก็ตามราคาเลยไปทาง body มากกว่า flavor น้อย
อืม
acidity น้อยเพราะฉะนั้นก็ แค่พอทำได้ตามราคาครับไม่ได้อวยได้ขนาดนั้นแต่ถือว่าพอใช้ได้
ใช่
พอใช้ได้แปลว่าใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ <laughs>
ไม่ถึงขนาดนั้นพอได้นะจบเพราะฉะนั้นโอกาคาเฟ่ กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับแล้วก็แดกซะ